วันนี้เป็นวันแต่งงานของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ไม่คาดคิดเลยว่าอยู่ๆก็มีพวกโจรกลุ่มหนึ่งโผล่ออกมาวิ่งกลางถนนและเผลอไปชนเข้ากับชายชาวบ้านคนหนึ่งทำให้เกี้ยวเจ้าสาวเสียสมดุลถูกเขย่าไปมาอย่างรุนแรง จนหลังคาเกี้ยวถล่มลงมาทับเจ้าสาวจนเสียชีวิต แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เธอฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ครั้งนี้เธอเสริมความแข็งแรงให้กับหลังคาเกี้ยวอย่างแน่นหนา แต่แล้วก็มีเด็กสองคนวิ่งตัดหน้าขบวนงานแต่งงาน คนบังคับม้ารีบเบรกกระทันหันทำให้คอของเจ้าสาวหัก เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็หุ้มเบาะป้องกันไว้รอบหน้าต่างทุกด้าน คราวนี้เธอรอดพ้นจากอุบัติเหตุทั้งหลาย และเดินทางไปถึงสถานที่จัดงานแต่งงานได้สำเร็จ เธอมีความสุขสุดๆ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะก้าวลง บังเอิญสะดุดล้ม และเมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้เธอก้าวเท้าออกจากเกี้ยวได้อย่างปลอดภัย กำลังจะเดินเข้าสู่ประตู แต่จู่ๆก็มีเตาไฟพุ่งมาใส่เธอตาย และเมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็เริ่มวงจรซ้ำอีกครั้ง ในที่สุดเธอก็เดินเข้าไปในลานบ้านได้สำเร็จ แต่กลับพบว่าเธอแพ้ละอองดอกไม้ก่อนจะตายไปอีกครั้ง พอฟื้นขึ้นมา เธอนำผ้ามาปิดจมูกเพื่อหลีกเลี่ยงละอองดอกไม้ได้สำเร็จ แต่ดันมีแมวทำกระเบื้องหล่นลงมา เพื่อนเจ้าสาวรีบผลักเธอหลบไปทำให้เธอต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้เธอเดินเข้ามาในบ้านได้แล้ว แต่คนรับใช้บังเอิญทำถั่วหล่นบนพื้นทำให้เธอเหยียบถั่วจนลื่นล้ม หลังจากวนลูปชีวิตจนนับไม่ได้ ในที่สุดเธอก็รับมือกับทุกสถานการณ์ได้สำเร็จ และในที่สุดก็มาถึงพิธีแต่งงาน แต่เมื่อเธอดื่มชามงคลที่แม่เจ้าบ่าวทำไว้ให้ เธอกลับพบว่านั่นเป็นยาพิษ เจ้าสาวคนนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าอยากไปถึงฝันต้องพร้อมแก้ปัญหาที่เข้ามา